สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศสืบแย้มนะคะ ตำแหน่งครูอัตราจ้างประจำห้องเรียนออทิสติก 3 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวิธีการสอนสื่อนะคะ มีชื่อว่า สัตว์น้ำนานาชนิดค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ ก็เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ค่ะ ส่งเสริมทักษะทางด้านสติปัญญา แล้วก็ให้เด็กได้เรียนรู้จากสัตว์น้ำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์กันนะคะ เรา
ค่ะ
จะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้ค่ะ ตัวปลาทูน่า
ปลาทูน่าค่ะ
นี่นะคะ ก็มีอันนี้ค่ะปลาโลมา
ปลาโลมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปลาไหล
ปลาไหลค่ะ
นี่ค่ะ ปูทะเล
ปูทะเลค่ะ
ค่ะ อันนี้ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟค่ะ
ค่ะ แมวน้ำค่ะ
แมวน้ำค่ะ
ปลาทอง
ปลาทองค่ะ
ก็ปลาการ์ตูนค่ะ
ปลาการ์ตูนค่ะ
นี่เต่าทะเลค่ะ
เต่าทะเลค่ะ
แล้วก็ปลาปลากระเป้าค่ะ
ปลาปลากระเป้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูจะพูดชื่อสัตว์น้ำและนักเรียนหยิบให้ครูนะคะ ปลาทูน่าค่ะ ตัวไหนเอ่ย
ปลาทูน่าตัวนี้ค่ะ
เก่งมากค่ะ
นี่ค่ะปลาทูน่าค่ะ
ตัวที่สองเป็นปลาการ์ตูนค่ะ
ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ต้องค่ะ ต่อไปปลาไหลค่ะ
ปลาไหลปลาไหลตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ปลาโลมาค่ะ
ปลาโลมาค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็เต่าทะเลค่ะ
เต่าทะเลค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเต่าทะเลค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ก็เกณฑ์การวัดของสื่อชิ้นนี้นะคะ เรากำหนดให้นักเรียนนะคะ หยิบสัตว์ขึ้นมา 5 ชนิดนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถหยิบได้ถูกต้องค่ะ ครบทั้งหมด 5 ชนิดที่เรากำหนดค่ะ ก็ขอจบการวิธีการสอนสื่อเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ